เจริญพร ทำไมคนบางคนเลือกที่จะตะโกนใส่กันทั้งที่อยู่ใกล้ๆกัน ลองมาฟังคำอธิบายในแง่จิตวิทยาและธรรมะดูดีไหมโยม ในแง่จิตวิทยานั้น คืออารมณ์ที่รุนแรงเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อร่างกาย นั่นคือเหตุผลประการแรกเลย คือเมื่อโกรธเนี่ยระดับฮอร์โมนความเครียด เช่น อะดรีนาลีนอย่างเงี้ยก็จะเพิ่มขึ้น หัวใจเต้นแรงขึ้น ระบบประสาท ซิมพาเทติกก็จะถูกกระตุ้น ทำให้ร่างกายตื่นตัวมากขึ้น ส่งผลให้ ใช้เสียงดังขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เหตุผลประการที่2สมองส่วนที่เป็นอารมณ์ทำงานมากกว่าส่วนที่เป็นเหตุผล สมองส่วนที่เป็นอะมิกดาลา ซึ่งเกี่ยวข้องกับอารมณ์ หรือการป้องกันตัวเอง จะทำงานหนักกว่าสมองส่วนหน้าที่ใช้เหตุผล คือเมื่อเกิดความขัดแย้งอะไรบางอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมคนมักจะแสดงออกด้วยเสียงดัง ให้ตัวเองแบบรู้สึกว่าเหนือกว่าในสถานการณ์นั้นๆ เรียกว่าตัวเองควบคุมได้ว่างั้นเถอะ ข้อที่3ต้องการให้ฝ่ายตรงข้ามได้ยิน แต่จริงๆคือต้องการให้เขา ให้ยอมรับ การตะโกนใส่กันจึงไม่ได้เกิดจากการต้องการสื่อให้ได้ยิน เพราะอะไร เพราะอยู่ใกล้ๆกันไม่จำเป็นต้องตะโกนใช่ไหม แต่เป็นการแสดงพลัง แสดงอำนาจ แสดงความต้องการควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งต่างหาก อันนี้สำคัญนะ ถ้าไม่ระวังนี่ก็จะไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองกำลังต้องการแสดงสิ่งนั้นอยู่ ใช่ไหม ข้อที่4มันเป็นกลไกป้องกันตัวเองทางจิตใจ เพราะการตะโกนเนี่ยเป็นการป้องกันตัวเองจากความรู้สึกว่าเราอ่อนแอ ลึกๆคือเรากลัวอะไรบางอย่าง ลึกๆเราคือรู้สึกสูญเสียอำนาจ รู้สึกถูกคุกคาม หรือบางทีก็ถูกเข้าใจผิด ก็เลยตะเบงเสียงดังไว้ก่อน เอาเสียงขู่ ให้อีกฝ่ายหนึ่งกลัว ตัวเองจะได้ชนะบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญเลยก็คือแบบเราเองก็ ทำโดยไม่รู้ตัวเอง แต่ถ้าเรามองในแง่ของทางธรรมะเนี่ย เราจะเห็นในมุมที่ ต่างไปอีกนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่า แล้วเราเองจะทำอย่างไร ในการจัดการสิ่งเหล่านี้ ถ้ามองในแง่ธรรมะเนี่ย ในแง่หนึ่งคือใจเราห่างกัน จึงตะโกนกันไอ้ตัวมันอยู่ติดกันนะ อยู่ไม่ไกลกัน คนอยู่ใกล้กันก็จริงอะแต่ตะโกนกันเพราะว่าใจ ของเรา ต่างกันโยม ห่างกัน คิดต่าง รู้สึกต่างกัน แล้วรู้สึกถึงกันและกันว่า เป็นคนละพวกเป็นคนละฝ่าย จึงส่งเสียงให้ไปให้ถึง แต่ตอนรักกันสังเกตไหมโยม พูดเบาๆกระซิบกระซาบ บางทีไม่ต้องพูดด้วยซ้ำไปแค่มองหน้าก็รู้ใจก็ยิ้มได้ก็มีความสุขใช่ไหม คือเวลาคนโกรธกันเนี่ยใจมันถอยห่างออกจากกัน ความเมตตาความรักความสนิทสนมความหวังดีที่มีต่อกันเนี่ย มันหายไป จึงต้องใช้เสียงเนี่ยให้มันดังขึ้น คือเหมือนพยายามข้ามช่องว่างเหล่านั้น ยิ่งช่องว่างมันห่างมากเท่าไหร่เสียงมันต้องดังมากขึ้นใช่ไหม คนบางคนที่ตะโกนใส่กันนี่คือคนที่เคยรักกันนั่นแหละ แต่พอวันเกลียดกันโกรธกันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม ประการที่สอง โมโห หรือโกรธกันเนี่ยมันเหมือนไฟเนาะ ไฟสามกองในใจเนี่ยพระเจ้าบอกราคะโทสะโมหะ เป็นไฟที่เผารนใจมนุษย์อยู่ร่ำไป ความโกรธ หรือโทสะเนี่ย เป็นไฟ เพราะนั้นเนี่ย มันลุกเผาไหม้ใจเรา ถ้าเราตะโกนโต้ตอบกันเนี่ยมันก็เหมือนเติมเชื้อไฟอ่ะ ยิ่งโหมแรงขึ้นเรื่อยๆมันไม่สามารถดับความโกรธด้วยความโกรธนะ จริงๆแล้วสามารถจะดับได้ด้วยน้ำใช่ไหมน้ำคือการมีสติ มีเมตตามีความสงบ นอกจากนั้นแล้วประการที่สาม การจะ ใช้หลักธรรม ให้ตัวเองพ้นหรือชนะความโกรธได้คือความอดทน อดทนต่อถ้อยคำอดทนต่อความยากลำบาก อดทนต่อ ความเหนื่อยยากประการต่างๆบางทีรอนานอย่างเงี้ยบางคนก็โกรธละ รออาหารรอรถ รอเพื่อน โกรธ พระเจ้าจึงสอนว่าพึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ คนไหนที่ รู้ว่าอีกฝ่ายโกรธดันโกรธตอบ คนนั้นทำลายประโยชน์ทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าคนไหนไม่โกรธตอบแสดงว่าทำประโยชน์ ให้ทั้งฝ่ายตนเองและฝ่ายผู้อื่น พระเจ้าจึงตรัสว่าความอดทนนั้นเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง คือสามารถ คลี่คลายหรือทำลายกิเลสได้ ถ้าไม่มีความอดทนคุณธรรมต่างๆก็ยากจะเกิดขึ้น พอเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยก็ถอยใจละ ไม่สู้ละ เพราะฉะนั้น แนวทางในการลดการตะโกนใส่กัน นะลองสังเกตดูว่าแนวทางนี้ใช้การได้ไหมหรือถ้าใครฟังแล้วมันน่าจะเพิ่มอะไรเข้าไปก็แนะนำเพิ่มเข้ามาได้ประการแรกที่สำคัญคือ หยุดก่อน หยุดก่อนจะโต้ตอบ หายใจลึกๆ ให้มัน หายโกรธกัน <laughs> แล้วค่อยตะโกนไม่ใช่แล้วค่อยพูดนะแล้วค่อยพูด มันจะได้เบาลงหายใจลึกๆยาวๆควบคุมอารมณ์ตัวเอง ประการที่สอง ลดเสียงตัวเองลงบ้าง ไม่จำเป็นต้องตะโกนใส่กัน ข้อที่สามตั้งใจฟังแทนที่จะโต้ตอบกลับ บางครั้งเนี่ยที่เราตะโกนเพราะเราไม่ได้ฟัง เราอยากให้อีกฝ่ายฟัง แต่จริงๆคือเราก็ไม่ได้ฟัง ยิ่งพูดยิ่งไม่ได้ฟังเขาลองฟังเขาก่อนว่าเขาสื่อสารยังไงเขาคิดอะไรเขารู้สึกอย่างไร พอตั้งใจฟังอย่าง มีสติแล้วเนี่ยเราก็จะได้ยินสิ่งที่เขาต้องการสื่อจริงๆข้อสำคัญข้อที่4คือฝึกแผ่เมตตา ส่งความรักความปรารถนาดีไปยังผู้อื่น เราฝึกเมตตาเป็นประจำเนี่ยเวลามีปัญหาต่างๆใจมันเย็นน่ะ มันสามารถจะลดความโกรธได้ง่ายได้เร็วขึ้น หากถ้ากล่าวโดยสรุปเนี่ย คนตะโกนใส่กันก็เมื่อโกรธกัน เพราะใจมันห่างกันใช่ไหม อารมณ์ มันมามากกว่าเหตุผล มากกว่าสติปัญญา ทางจิตวิทยาอธิบายว่ามันคือปฏิกิริยาของสมองของร่างกายส่วนในทางธรรมะนั้นเราพูดถึงเรื่องจิตใจ พระพุทธเจ้าก็สอนให้ใช้ สติใช้ความอดทนใช้ความเมตตาเพื่อลดละความโกรธลง ทางออกที่ดีที่สุดก็คือ หยุด แล้วก็เบาเสียงลง ฟังให้มาก เมตตาให้มาก ถ้าเราฝึกได้ เราจะกลายเป็น ผู้ชนะในทุกการสนทนา เพราะการชนะตนเองได้นั้นสำคัญที่สุด สำคัญยิ่งกว่าอะไรดี เมื่อชนะตัวเองได้ก็สามารถชนะใน พื้นที่อื่นในชีวิตได้ เจริญพร